พี่ชาญ พี่ชาญ มีมะม่วงวันนี้ทำไงดีเนี่ย
มีมะม่วงก็ต้องกินกับข้าวเหนียวมะม่วงเลยขิง
เออ แล้วไง
ไปไปตามกันถูกใจสายหวานแน่นอนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้โห
ก่อนอื่นนะครับเรามานึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับ นะครับเรามาทำน้ำกะทิกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากกะทิสองกล่องเล็กนะครับผมใส่ไปเลยนะครับ เกลือครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลครึ่งถ้วยตวงนะครับใส่ไปเลยนะครับถ้วยใบเตยที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับปิดไฟนอนพอนะครับ นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดนะครับผมจะไม่ให้มันแตกมันนะครับตอนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใบเตยออกเลยนะครับแล้วก็ดับไฟเลย ทุกอย่างต้องร้อนนะครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่ที่พักไว้ก่อน นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ไอ้ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิร้อนๆนะครับแล้วก็เรา มาคนกันก่อน นะครับ ครับพอกะทิกับข้าวเหนียวเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาคนใหม่อีกทีนึงครับเพื่อให้น้ำกะทิกับข้าวเหนียวเนี่ยมันซึมเข้าหากัน นะครับเราจะปิดฝาไว้ นะครับช่วงที่เรารอข้าวเหนียวอยู่นะครับเราก็มาทำน้ำกะทิราดข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับผมใช้กะทิกล่องเล็กหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เรายังไม่จุดไฟก่อนนะครับเรามาคนให้เข้ากันก่อน ได้ที่แล้วนะครับก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาด้วยนะครับน้ำราด ไอ้มะม่วงเนี่ยก็ต้องมีรสชาติเค็มหน่อยๆนะครับเข้าแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำกะทิเรามันข้นแสดงว่าใช้ได้แล้วแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ นะครับอย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ปิดนะครับเดี๋ยวพอมันเย็นแล้วมันจะข้นขึ้นอีกนะครับผมปิดไฟเลยนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปสิบนาทีแล้วก็เรามามุนข้าวเหนียวต่อนะครับดูเห็นไหมข้าวเหนียวน่ากินมาก นะครับถูกใจสายหวานแน่นอนนะครับใจหวานใจหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นะครับใครสนใจข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเม้นมาเม้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับข้าวเหนียวมะม่วงผมนะครับส่วนนี้ผมทำไม่หวานมากนะครับใครที่ชอบหวานหวานก็ไปเพิ่มน้ำตาลเอาเองนะครับแต่ของผมเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะครับ มะม่วงมันหวานอยู่แล้วนะครับอร่อยพอดีนะครับ ถูกใจสายหวานแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับเอาไปลองทำดูกัน